ใครที่ชอบสั่งครีมออนไลน์นะครับต้องฟังคลิปนี้เลยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเบียร์เพิ่งไปเจอเพจของคุณตำรวจครับที่เขาออกมาแชร์ว่าตอนนี้สินค้าตลาดออนไลน์เนี่ยมีแต่ของปลอมระบาดหนักมากๆครับซึ่งของกลางที่เขาไปเจอนะครับมีตั้งแต่ครีมของเซตาฟิลครับตัวนี้เป็นครีมดังของแบรนด์ดรพงษ์กันแดดบิโอเรมิซูมินะครับขนาดยูเซรินยังไม่รอดเลยครับและยังมีวิตามินอาหารเสริมอีกมากมายเลยครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพวก cleanser เนาะเป็นพวกเครื่องสำอางฮอตมากๆเลยกระเป๋าแบรนด์เนมครับก็ยังปลอมกันในแพลตฟอร์มนะครับแต่ที่พีคที่สุดครับถุงยางอนามัย Durex เขายังปลอมเลยครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อของช่องทางออนไลน์ช่วงนี้อาจจะต้องไตร่ตรองและดูให้ดีครับเราควรจะหาซื้อสินค้าในช่องทางที่เป็นร้านค้ามอร้านค้า official นะครับหรือถ้าจะซื้อกับบุคคลเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าซื้อกับใครและมีที่มาที่ไปเป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าครับเข้าไปดูนิดนึงว่าเขาเปิดร้านมานานหรือยังแล้วรีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับดูในเรื่องของความน่าเชื่อถือยกตัวอย่างนะครับอย่างร้านของเบียร์เนี่ยก็จะมีบัตรตัวแทนมีคลิปที่เป็นรูปหน้าเบียร์มีเบอร์ติดต่อที่จดทะเบียนในนามของเบียร์โดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆสั่งซื้อสินค้าจากร้านของเบียร์มั่นใจได้เลยครับว่าได้รับสินค้าที่ส่งตรงจากโรงพยาบาลยันฮีอย่างแน่นอนครับสินค้าของเบียร์ทุกชิ้นนะเบียร์จะติดสติกเกอร์รูปของเบียร์ครับไปให้พี่ๆได้ตรวจสอบก่อนที่จะรับสินค้าด้วยครับเบียร์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์พี่ๆควรจะตรวจสอบร้านค้าที่จะสั่งซื้อให้ดีนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกถ้าเกิดว่าเขามีบัตรตัวแทนก็ขอตรวจสอบด้วยนะครับและถ้าเขามี คิว อาร์ Code ให้สแกนเช็คก็ต้องสแกนเช็คนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าสินค้าที่เราได้รับเนี่ยเป็นของแท้และตรงตามมาตรฐานจริงๆครับ